กระแสข่าวลือกำลังปั่นป่วนในกัมพูชา เมื่อมีรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรี อาจกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพร้ายแรง ต้องเข้ารับการฟอกไตเป็นประจำ และอาจลับๆ เดินทางมารักษาที่กรุงเทพเพชร แม้เจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธผ่าน เฟซบุ๊ก ก็ตาม ขณะเดียวกัน ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก็ทวีความร้อนแรงขึ้น มีการคาดการณ์ว่าอาจเกิดวิกฤตทางการเมืองและความมั่นคง หากอำนาจของตระกูลฮุนเริ่มสั่นคลอน เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนสถานการณ์ที่อ่อนไหวของภูมิภาค และอาจส่งผลไกลกว่าที่คิด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในรายการลำโพงแขวง และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกตอน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ คือสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ โดยมีสมเด็จฮุนเซนเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดเลย เราได้ข้อมูลวิเคราะห์ข่าวมาหลายชิ้นมาก แล้วพอลองเอามาต่อภาพกันดู โห มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เรามาลองดูกันนะคะ ว่าเรื่องจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วเบื้องหลังมันคือเกมการเมืองหรือเปล่า
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้มองเผินๆนะครับ อาจจะเหมือนเป็นแค่เรื่องกระทบกระทั่งกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน แต่พอเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันโยงไปถึงเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมากก็คือ เอ่อเสถียรภาพภายในของกัมพูชาเองเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ เราจะเห็นภาพที่มันขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วเลย ระหว่างภาพลักษณ์ที่ฮุนเซนพยายามจะสร้างขึ้นมา กับความจริงเบื้องหลังที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เราคิดกัน
ประเด็นเรื่องภาพที่ขัดแย้งกันเนี่ยแหละค่ะ ที่น่าสนใจมากๆเลย คือพอเปิดดูข้อมูลปุ๊บ สิ่งแรกที่เห็นชัดเลยคือความย้อนแย้งในตัวฮุนเซนเอง ด้านหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ Facebook ท่าทีแข็งกร้าวมาก เหมือนเป็นผู้นำที่เด็ดขาด บอกว่ากัมพูชาไม่ง้อไทย จะปิดด่านไปอีก ห้าร้อย ปีก็อยู่ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับมีข่าวลือหนาหูเลยว่าสุขภาพของเขากำลังแย่หนัก เราจะเข้าใจสองภาพที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ได้ยังไงคะ
อืม อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของผู้นำแบบ strongman ครับ
Strongman
ใช่ครับ คือยิ่งผู้นำพยายามฉายภาพว่าตัวเองแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จมากแค่ไหน เรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างความเจ็บป่วยเนี่ย ก็จะยิ่งกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังสำหรับฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของเขาเองนั่นแหละครับ ที่กลายเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุด
คือยิ่งทำตัวให้ดูแข็งแกร่งเท่าไหร่ พอมีข่าวว่าป่วย คนก็จะยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที
ถูกต้องเลยครับ ในข้อมูลระบุชัดเจนว่า มีกระแสข่าวลือว่าคุณเซนป่วยหนักมาก มีหลายโรครุมเร้าถึงขั้นที่ แบบว่าว่ากันว่าต้องฟอกไตเป็นประจำ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ มีการอ้างแหล่งข่าววงในว่า ทีมงานของเขากำลังพยายามติดต่อผู้ใหญ่ในรัฐบาลไทย
จริงเหรอคะ
ครับ เพื่อขอเข้ามารักษาตัวในกรุงเทพแบบลับๆด้วยซ้ำ
เรื่องนี้มันมีเกล็ดที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะคะ เพราะจากข้อมูลเนี่ย ในอดีตเขาเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพจริง ๆ แต่ก็หยุดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันรุนแรงแถวชายแดน แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ทีมแพทย์ที่สิงคโปร์แทน การที่มีข่าวลือว่าจะกลับมาที่ไทยอีกครั้งในช่วงเวลานี้ มันเลยดูมีนัยยะแปลก
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าข่าวลือเรื่องอาการป่วย อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นการเอ่อจงใจปล่อยออกมาจากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
ๆ อ๋อ
เพื่อหวังผลในการสั่นคลอนอำนาจของตระกูลฮุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายของสอรังสี ซึ่งก็คือคู่ปรับตลอดกาลของฮุนเซนที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ข้อมูลชี้ว่าจังหวะการปล่อยข่าวมันประจวบเหมาะพอดี กับช่วงที่แผนการเมืองบางอย่างของฝ่ายฮุนเซนที่พนมเปญเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่พอดี
แสดงว่าข่าวลือเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นการซ้ำเติมทางการเมืองในจังหวะที่พลาดท่าอยู่แล้ว ซึ่งความผิดพลาดที่ว่าดูเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องชายแดนใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เรามีชี้ว่าพวกเขาคำนวณท่าทีของฝั่งไทยผิดไปหมดเลย
ผิดพลาดอย่างแรงเลยครับ แหล่งข่าวระบุว่าทางกัมพูชาเนี่ยเดิมพันไว้สูงมากกับสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ซึ่งมันคือข้อตกลงที่ตั้งใจให้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการฟื้นฟูความสัมพันธ์
ค่ะ
เพื่อเปิดด่านชายแดนอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง ให้การค้าขายกลับมาเป็นปกติ กัมพูชาคาดการณ์ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย ไทยจะเปิดด่านเร็วที่สุดคือ หนึ่ง พฤศจิกายน หรือช้าสุดก็ หนึ่ง ธันวาคม แต่ปรากฏว่ามันไม่เกิดขึ้น
เอ้า แล้วพอแผนพัง ฮุนเซนก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลย โยนความผิดมาให้ฝั่งไทย บอกว่านักการเมืองไทยกำลังใช้เรื่องนี้หาเสียงกันเอง
ซึ่งก็เป็นวิธีตอบโต้ที่พอจะคาดเดาได้นะครับ แต่ถ้ามองจากมุมของฝั่งไทยที่ปรากฏในข้อมูลเนี่ย สถานการณ์ตอนนั้นมันซับซ้อนกว่านั้นมาก รัฐบาลไทยอยู่ในช่วงที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล อำนาจตัดสินใจมีจำกัด
อืม
พอมีการประกาศยุบสภา อำนาจก็ยิ่งลดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง ทำให้การตัดสินใจเรื่องใหญ่และอ่อนไหวอย่างการเปิดด่านชายแดน มันทำได้ไม่ง่ายเลยครับ
มันเหมือนกับว่า พอรัฐบาลพลเรือนของไทยเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง ก็เกิดเป็นสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาทันที แล้วจากข้อมูลดูเหมือนว่ากองทัพไทยก็ก้าวเข้ามาเติมเต็มสุญญากาศนั้น พร้อมกับท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้นมาก ชนิดที่กัมพูชาเองก็คาดไม่ถึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมอย่างแท้จริงเลย เมื่อกองทัพเข้ามามีบทบาทบรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ข้อมูลที่เรามีอ้างถึงคำพูดของอดีตแม่ทัพภาคที่สองที่ออกมาปลุกใจทหารไทยให้ร่วมกัน ทวงคืนปราสาทตาควาย นี่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดานะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวและชัดเจนมาก ไปยังฝั่งกัมพูชา
โอ้โห คำว่าทวงคืนนี่แรงมากเลยนะคะ มันสะท้อนความรู้สึกเรื่องอธิปไตยและดินแดนที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยเลย ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
ในข้อมูลขยายความไปไกลกว่านั้นนี่ครับ
ยังไงคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ตารางนิ้ว แต่คือแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว การยอมเสียดินแดนไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าตราบาป
ตราบาป
ครับ ตราบาปของกองทัพไทยในรัชกาลปัจจุบันไปตลอดกาล ดังนั้นประเด็นนี้มันจึงถูกยกระดับขึ้นไป จากเรื่องเศรษฐกิจการเมืองธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี เกียรติภูมิของชาติ และเอ่อความรู้สึกของคนในกองทัพ ซึ่งทำให้การเจรจาประนีประนอมมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
แบบนี้ก็เท่ากับว่ารัฐบาลไทยเองก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันสิคะ คือต่อให้ฝ่ายการเมืองอยากจะเจรจาเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่าถ้าทำแบบนั้นก็จะเจอกับแรงต้านมหาศาล ทั้งจากกองทัพและจากกระแสสังคมที่จะมองว่าอ่อนข้อเกินไป กลายเป็นว่ามันไม่มีทางออกที่สวยงามสำหรับใครเลย
ถูกต้องครับ มันกลายเป็นสภาวะที่ติดตายหรือ stalemate ไปเลย เพราะไม่มีใครยอมถอยได้อีกแล้ว
แล้วพอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพของฮุนเซนที่กลายเป็นอาวุธทางการเมือง ทั้งการคำนวณเรื่องชายแดนที่ผิดพลาดมหันต์จนไปเจอกับกำแพงชาตินิยมของกองทัพไทย ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพใหญ่ของสถานการณ์ในกัมพูชาคะ
ถ้าเราเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้น ว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่กัมพูชาคาดหวังไว้สูงเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่เรื่องสัญลักษณ์ทางการทูตที่สร้างภาพลักษณ์สวยหรูให้ผู้นำบางคนเท่านั้น
อ๋อ เป็นแค่ภาพ
ใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะมันไปชนกับความเป็นจริงที่แข็งแกร่งกว่า นั่นก็คือประวัติศาสตร์ บาดแผล และความรู้สึกเรื่องดินแดน
และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงก็คือด่านชายแดนยังคงปิดตายอยู่แบบนี้ต่อไป
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับระบอบฮุนเซน การที่ด่านปิดสนิทแบบนี้กำลังสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ต่อประชาชนชาวกัมพูชาที่อยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งพึ่งพารายได้จากการค้าขายกับฝั่งไทยเป็นหลัก ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขากำลังลำบากอย่างแสนสาหัสเลยครับ
ซึ่งนั่นอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สมการอำนาจทั้งหมดเปลี่ยนไปได้เลยหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ บทวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลที่เรามีคาดการณ์ไปไกลถึงจุดที่เรียกว่า ความหิวจะเอาชนะความกลัว
ความหิวจะเอาชนะความกลัว
เป็นวลีที่ทรงพลังมากนะครับ มันหมายถึงจุดที่ประชาชนทนความทุกข์ยากทางเศรษฐกิจไม่ไหวอีกต่อไป และความอดอยากจะทำให้พวกเขาไม่เกรงกลัวอำนาจรัฐอีกแล้ว ซึ่งถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ อำนาจของตระกูลหุ่นที่ปกครองประเทศมาอย่างยาวนานโดยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ ก็อาจจะถึงจุดล่มสลายได้ เหมือนกับสถานการณ์ที่เราเคยเห็นมาแล้วในประเทศอย่างศรีลังกาหรือเนปาล
ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากจริง ๆ ค่ะ สรุปภาพรวมที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ ภาพของผู้นำที่พยายามฉายภาพความแข็งแกร่งออกมาสู่โลกภายนอก แต่เบื้องหลังอาจกำลังเผชิญกับวิกฤตสุขภาพส่วนตัวอย่างหนัก มีข้อพิพาทชายแดนที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ถูกผูกติดกับเกมการเมืองและบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง และทั้งหมดนี้กำลังส่งแรงสะเทือนกลับเข้าไปสั่นคลอนเสถียรภาพภายในของกัมพูชาเองอย่างรุนแรง
ใช่ครับ และข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมา มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่มักจะพุ่งเป้าไปที่โอกาสการล่มสลายของระบอบฮุนเซนจากแรงกดดันภายในประเทศ แต่คำถามที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อไปก็คือว่า ในภูมิภาคที่ทุกประเทศเชื่อมโยงกันหมดอย่างอาเซียน จะเกิดอะไรขึ้นกับเสถียรภาพของเพื่อนบ้านทั้งหมด หากโครงสร้างอำนาจที่อยู่มาอย่างยาวนานในประเทศหนึ่งเกิดพังทลายลงอย่างกระทันหัน ใครหรืออะไรจะเข้ามาเติมเต็มสุญญากาศนั้น แล้วมันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อประเทศที่มีพรมแดนติดกันอย่างไทยเราอย่างไร นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ชัดเจนเลยครับ